วันนี้กาโต้จะมาทำอะไรครับ
มาเล่นชุดครัว
วันนี้กาโต้จะมาทำอาหารให้เจ๊ๆกินใช่ไหม
วันนี้ผมเป็นฆาตกรกลุ่ม
โอ้ยตายแล้ว <laughs> มาพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะทุกคนว่ากาโต้นะคะเขาจะทำอาหารอะไรนะพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ค่ะระหว่างรอกาโต้ก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะ นั่งรอกาโต้ทำอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะเอามาเสิร์ฟตรงนี้ เรามานั่งกด Pop It ไดโนเสาร์ของกาโต้รอดีกว่า อันนี้มีทั้งหมด 20 ปุ่มนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วร่วมเอาทำโอกาสเลยก็แล้วกันนะ
เสร็จแล้ว
ก็คือนะคะ สามารถไปคอมเมนต์ใน TikTok ได้เลยนะคะ ว่าทุกคนนะคะอยาก แล้วเดี๋ยวค่อยอธิบายหลังคลิปนะคะกาโต้ทำอาหารมาให้ทานแล้วค่ะทุกคน มาดูกันนะคะว่าอาหารที่กาโต้ทำไหมและไหนช้อนกับส้อมล่ะครับ ต้องล้างมือก่อนกินข้าวทุกครั้งด้วยนะคะทุกคน
เอาตัวอยู่ไป
เฮ้ย ให้ทัพทีมาตักข้าวนะคะทุกคน
เย้อาการต้องมีที่ล้างมือ
คำโตเลยค่ะ ขอบคุณมากครับ
แอลกอฮอล์
มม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 
ฉีดฆ่าเชื้อ
อิ่มแล้ว
ว่าไปล้าง
ไปล้างเลยพ่อครัว กินน้ำก่อนนะคะทุกคน
เอาแอลกอฮอล์ไปล้าง
กินน้ำเปล่าไม่ดั่งใจ กินน้ำจริงเลยดีกว่า
เอา
<laughs> หิวน้ำพอดี
กินด้วย
ให้ได้ถ่ายคลิปแป๊บดิ อ่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามี challenge ท้ายคลิปด้วยนะคะทุกคนใช่ไหมคะกระโต้ challenge ของเราก็คือ Pop It นี่เองค่ะ มันเป็น challenge เกี่ยวกับ Pop It นะคะทุกคนโตครับอย่า พึ่งนะ Pop It ไดโนเสาร์นะคะ มีทั้งหมดกี่ปุ่มค่ะ มีทั้งหมด 20 ปุ่มนะคะ ให้ทุกคนนะคะ พิมพ์ว่าไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็เอาเลขอะไรก็ได้นะคะ เอาไม่เกิน 20 นะทุกคน มี 20 ปุ่มนะคะ อันต่อไปนะคะ Pop It เรามานับกันค่ะว่าในนี้นะคะมีทั้งหมดกี่อัน 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 6 6 6 6 6 มีทั้งหมด
ฉีดพับอีกก่อน
36 ปุ่มนะคะ มีทั้งหมด 36 ปุ่มนะคะพิมพ์ว่า
บัตรกระทะร่วง
สายรุ้งสี่เหลี่ยม แล้วก็ตามด้วยเลขนะคะ ว่าทุกคนอยากได้เลขอะไรนะคะ มีถึง 36 ปุ่มนะคะ อันนี้นะคะ หัวใจมีทั้งหมด 27 ปุ่มนะคะ ทุกคน พิมพ์ว่าหัวใจแล้วก็ตามด้วยเลข1ถึง27 นะคะ อยากจะมาทำให้ทุกคนเลยนะ
นี่ครับต่อให้หน่อย
พิมพ์กันมาเยอะๆนะคะทุกคน
เจ๊ต่อตรงนี้ให้หน่อย
เฉพาะใน TikTok นะคะ ทุกคนเพราะว่าใน YouTube Future ถูกปิดการมองเห็นนะ
พอ
โอ้โห
ไอ้นี่เสร็จก็เอา
แล้วตอนนี้คือรกมากๆเลยนะคะ ครัวของพ่อค้าเรา
ล้างจานเสร็จแล้ว
ถ้าคอมเมนต์กันมาเล่นกันเยอะๆจะขออนุญาตเก็บก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปดูครัวพ่อค้ากันค่ะว่าพ่อค้าเขาทำรกไว้ขนาดไหนนะครับ นี่คืออะไรเนี่ยเลอะมาก โอ้โห อันนี้คือเบื้องหลัง นั่งเก็บ โต๊ะ ขอตีนะคะทุกคน นี่ขนาดจะไม่ทำอีกแล้วใช่ไหม
รู้แล้วเรื่องหลัง
บ๊ายบายค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
เก็บเองด้วย
บ๊ายบายค่ะ